กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายประสิทธิ์วุฒินันชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย ขอทราบความคืบหน้าอ่างเก็บน้ำแม่นาวาง ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ กระผมขอย้อนไป เมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พายุแฮร์รี่ถล่มที่ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้อ่างเก็บน้ำแม่นาวางพังเสียหายทั้งหมด ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัส ที่นาตำบลบ้านหลวง เปลี่ยนเป็นนาน้ำฟ้าทันทีครับท่านประธาน ผ่านมา ยี่สิบหก ปี ถึงฤดูทำนา ชาวนาเดือดร้อน ต้องไปหาไม้ไผ่มาทำฝายน้ำล้น เพื่อรอเทวดา เทวดาเมตตาให้ฝนมา ชาวนามีน้ำทำนา แต่บางปีครับท่านประธาน เทวดาให้ฝนช้า ชาวนาเดือดร้อนครับท่านประธาน มาปีนี้ซ้ำหนักถึงหนักมาก ชาวนาทำนาไม่ได้ หรือเทวดารู้ว่าได้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดสี่ ล้านบาท สร้างอ่างเก็บน้ำแม่นาวาง ผ่านท่านประธานสภาไปยังรัฐบาล หนีไม่พ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำกับดูแลกรมชลประทาน มาวันนี้เดือนที่หกของปี หกสาม งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะสร้างอ่างเก็บน้ำแม่นาวาง เดือนไหนสำเร็จเมื่อไหร่ กราบขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ